J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็เจอกันนะครับในรายวิชาสุขศึกษาและก็พละศึกษานะครับ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นั่นเองนะครับ สำหรับคาบนี้นะครับในรายวิชานี้ เดี๋ยวเราจะ มาเรียนในเนื้อหานะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่เก้านะครับการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ ซึ่งหน่วยนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องใกล้ตัวเรานะครับเราจะป้องกันตนเองยังไงนะครับ และก็ มีวิธีการดูแลตนเองยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างก่อนนะครับ โครงสร้างของหน่วยนี้ เราต้องรู้จักความหมายของสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ และก็ความสำคัญของการปฏิบัติตนนะครับ ตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติเนาะ นะครับ ความหมายนะครับของสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ ก็หมายถึงข้อกำหนดนะครับ พื้นฐานของเด็กและก็เยาวชนนะครับ ตลอด ไปถึงประชาชนทั่วไปนะครับ ที่ต้อง ปฏิบัตินะครับ อย่างสม่ำเสมอเป็นประจำนะครับ เพื่อจะเป็นสุขานิสัย และก็ส่งผลให้เรานะครับ มีสุขภาพร่างกายที่ดีนะครับ ทั้งทางด้านจิตใจรวมไปถึงสังคมด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ความสำคัญของการปฏิบัติตนนะครับ ตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ เราจะปฏิบัติแล้วเราจะได้อะไรในส่วนนี้นะครับ ก็คือเป็นพื้นฐานเลยนะครับ ในการสร้างเสริมแล้วก็ปลูกฝังพฤติกรรมสุขภาพของตนเองที่ถูกต้องนะครับ เพื่อให้ สุขภาพกายและก็จิตใจของเราครับ มีความแข็งแรงนะครับ สมรรถภาพในการเรียนเนี่ยมีภูมิต้านทานโรคและที่สำคัญนะครับ ไม่เจ็บป่วยง่ายเนาะ ถ้าคนเราไม่มีการเจ็บการป่วยเนี่ย การใช้ชีวิตนะครับ หรือว่าการทำกิจกรรมเนี่ย ก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ รวมไปถึงเราจะอยู่ยังไงนะครับ ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ การที่เรามีสุขภาพที่ดีนั้นนะครับ หนึ่งแหละเราต้องใส่ใจก่อนนะครับ และก็ลงมือปฏิบัตินะครับ ซึ่งจะมีอยู่ สิบ ข้อหลักๆด้วยกัน นะครับ ครูเทพเชื่อว่าเราหลายๆคนอาจจะฝึกมาบ้างแล้วนะครับ หรือบางคนอาจจะยังไม่เคยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อแรกเลยนะครับ อ่า ถ้าสังเกตภาพนี้นะครับ ซึ่งเราอาจจะทำเป็นประจำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ก็คือการแปรงฟันเนาะ ข้อแรกคือดูแลรักษาร่างกายของใช้ให้สะอาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ส่วนบนถึงส่วนล่างเลยนะครับ ต้องสำรวจเล็บมือเล็บเท้าของเรานะครับ แล้วก็ของใช้ ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำเสื้อผ้านะครับ ต่างๆเนาะ ที่ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันต้องดูแลนะครับ และก็ดูแลในเรื่องของความสะอาดของร่างกายนะครับ สระผม อ่า อย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งก็ยังดีนะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับ อันนี้คือการแปรงฟันที่ถูกวิธีนะครับ แล้วก็ต้องแปรงให้ถูกต้องนะครับ เพื่อฟันของเราจะแข็งแรงนะครับ ฟันไม่ผุเนาะ มองแล้วก็จะฟันขาวนะครับ ต่อไปข้อสามนะครับ การล้างมือเจ็ดขั้นตอนก่อนกินอาหารนะครับ และก็หลังการขับถ่าย ซึ่งก็ได้เรียนไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำภาพสัญลักษณ์ต่างๆเนาะ การล้างมือเจ็ดขั้นตอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าที่หนึ่งนะครับ ปลาว่ายน้ำนะครับ อันนี้เนาะ ฝ่ามือถูกัน ท่าที่สองเป็นท่าเต่าถอดกระดองนะครับ ท่านี้สลับนะครับ ท่าที่สามนะครับ เป็นท่าหนวดปลาหมึกก็คือถูบริเวณซอกนะครับ ท่าที่สี่เป็นหอยมุดดินนะครับ ถูบริเวณหลังมือเนาะ และท่าที่ห้าเป็นนกโบยบิน ถูหัวแม่มือนะครับ ทั้งสองข้าง ทั้งด้านขวาและด้านซ้ายนะครับ ท่าที่หกเป็นงูฉกใบไม้นะครับ ก็คือให้เราถูขวางฝ่ามือมานะครับ ทั้งซ้ายและขวา ท่าที่เจ็ดเป็น ท่าหมาป่าจับโครงนะครับ ก็คือจับบริเวณข้อมือ ซ้ายและขวานะครับ อันนี้ก็ได้สอนไปแล้วเบื้องต้นเนาะ หวังว่าคงนำมาใช้นะครับ ใน ช่วงเปิดเทอมนะครับ หรือว่าอยู่บ้าน หรือการเข้าห้องน้ำนะครับ เจ็ดขั้นตอนนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันเชื้อโรคนะครับ ต่อไปนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ หัวข้อที่สี่ เราต้องรับประทานอาหารที่สุกสะอาดนะครับ ปราศจากสารอันตรายนะครับ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีสีฉูดฉาดนะครับเนาะ ก็อย่างเช่นของหวานนะครับ อาจจะทานได้แต่นานๆทานทีเนาะ รวมไปถึงข้อที่ห้านะครับ งดบุหรี่สุราสารเสพติดนะครับ การพนัน การสัมสอดทางเพศนะครับ อันนี้ก็ไม่ควรที่จะไปยุ่งเนาะ ในส่วนนี้ ข้อที่หกนะครับ สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวของเราให้อบอุ่น อย่างเช่นทำกิจกรรมตอนเย็นนะครับ ออกกำลังกายด้วยกันนะครับ อาจจะทานข้าวด้วยกันก็ได้เนาะ อันนี้ก็สร้างบรรยากาศในครอบครัวเรา หรือจะปลูกต้นไม้ อ่า รดน้ำต้นไม้ก็ได้นะครับ หรือหากิจกรรมทำด้วยกันเนาะ อันนี้เราน่าจะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ อ่า ทั้งเทอมและอาจจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆทำอาหารก็ได้นะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ เป็นเรื่องที่เจ็ดนะครับ ข้อเจ็ดก็คือป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาทนะครับ ไม่ว่าเราจะเดินทางด้วยทางรถยนต์ รถจักรยานยนต์นะครับ ถ้าขึ้นรถจักรยานยนต์ก็ต้องสวมหมวกนิรภัยให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าขึ้นรถยนต์ก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยนั่นเองเนาะ อ่า ข้อนี้สำคัญมากนะครับ ข้อที่แปดนี้ ถ้าเราสังเกตนะครับ รูปภาพนี้เป็นการ เล่นกีฬาหรือออกกำลังกายในช่วงเลิกเรียนหรือว่าช่วงเย็นเนาะนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเป็นนักกีฬา อ่า ของโรงเรียนนะครับ อาจจะ เตะเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ หรือได้มีการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ อันนี้ก็ ทำสักวันละครึ่งชั่วโมงก็ยังดีนะครับ เพื่อเผาผลาญพลังงานนะครับ ไขมันข้างในของเรา แล้วก็ตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งเนาะ ควรที่จะตรวจเลือดนะครับ แล้วก็เช็คความผิดปกติของร่างกายเรา ต่อไปข้อที่เก้านะครับ ก็คือการทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าเรามีจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใสเวลาจะทำกิจกรรม หรือเวลาเราจะเข้าร่วมกลุ่มกับเพื่อนเนี่ยครับ ก็จะทำให้เราเป็นไงครับ ไม่เครียดนะครับ ถ้าเรามีเรื่องที่แบบกังวลใจหรือไม่สบายใจเนี่ย เวลาได้ไปฝึกหรือไปทำกิจกรรมกับเพื่อนก็รู้สึกเบื่อหน่ายนั่นเองเนาะ และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อนี้ มีจิตสำนึกต่อส่วนรวมนะครับ ร่วมสร้างสรรค์สังคม อ่า อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเนาะ จิตสาธารณะ อย่างเช่นเราเห็น คนแก่กำลังเดินข้ามถนนเนี่ยครับ เราอาจจะช่วยท่านข้ามถนน อันนี้ก็ถือว่าเป็นจิตสาธารณะนะครับ ร่วมสร้างสรรค์สังคม อย่างเช่นเขามีกิจกรรมในหมู่บ้าน หรือเราผ่านไปเจอครับ อาจจะมีกิจกรรมรณรงค์อะไรสักอย่าง เราอาจจะเข้าไปช่วยเหลือหรือให้ความร่วมมืออันนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปหัวข้อที่สามนะครับ หลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ ข้อที่หนึ่งที่บอกว่าดูแลนะครับ รักษาร่างกายของใช้ให้สะอาด ก็คือเราต้องอาบน้ำชำระร่างกายด้วยสบู่น้ำสะอาด รวมทั้งบริเวณอวัยวะเพศของเรานะครับ แล้วก็เช็ดตัวให้แห้งอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งนะครับ บางคนอาจจะอาบทั้งตอนเช้ากลางวันเย็นเลยเนาะ บางคนแบบเหงื่อออกนิดนึงก็อาบน้ำแล้ว อันนี้ก็ดีนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็ต้องตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้นนะครับ ต้องสำรวจนะครับ เล็บมือเล็บเท้าให้สั้น สระผมด้วยยาสระผมนะครับ ล้างผมด้วยน้ำเปล่าให้สะอาด เช็ดผมให้แห้งนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปภาพตัวอย่าง อ่า อันนี้คือหลังที่เราขับถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลานะครับ ต้องทำความสะอาดโถส้วมนะครับ หรือว่าล้างมือเจ็ดขั้นตอนที่ได้บอกไปเมื่อกี้เนาะ และก็สวมเสื้อผ้าที่สะอาดนะครับ ไม่อับชื้น และที่สำคัญนะครับ เราไม่ควรที่จะสวมเสื้อผ้าที่มันซ้ำกัน บางคนชอบใส่มากตัวนี้นะครับ ก็นำกลับมา มา มาใส่ใหม่ เพราะฉะนั้นเราต้องซักให้แห้งนะครับ ตากแดดฆ่าเชื้อโรคนั่นเองนะครับ แล้วก็ดูแลของใช้ตนเอง ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านะครับ ที่เราสะพายมาโรงเรียนเนาะ มี อาจจะมีพวก เชื้อโรคติดอยู่ แล้วก็ควรที่จะ ไปตากซัก แล้วก็ให้มันโดนแดดนะครับ เพื่อจะได้ฆ่าเชื้อโรคเนาะ อันนี้ของใช้ส่วนตัวของเรานะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ หัวข้อที่สองเนาะ ในเรื่องของการรักษาฟันให้แข็งแรงนะครับ แล้วก็แปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้อง ขั้นตอนนะครับ แปรงฟันอย่างถูกต้องก็อย่างน้อยวันละสองครั้งนะครับ เราควรที่จะเลือกยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์นะครับ เพื่อป้องกันเรื่องของฟันผุเนาะ ต่อไปนะครับ อ่า รูปภาพนี้เป็นขนมที่เราอาจจะชอบนะครับ บางคนแบบขาดไม่ได้เลยเนาะ ก็จะมีสีสันนะครับ มองแล้วแบบอดใจไม่ไหวนะครับ มันเป็นรสหวานนะครับ เหนียวติดฟัน นะครับ เช่นช็อกโกแลตนะครับทำให้ฟันผุได้นะครับ และ ไม่ใช้นะครับฟันกัดของแข็งหรือว่าเหนียวจนเกินไปนะครับ อาจจะทำให้ฟันเราหลุดได้ แล้วก็ตรวจสุขภาพปากและฟันเป็นประจำนะครับ ปีละหนึ่งครั้งยังดีเนาะเห็นไหมครับ ภาพนี้ก็เช็คดูว่าเรามีฟันซ้อนฟันคุด หรือฟันอะไรที่มันแทรกขึ้นมาหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ดีเนาะบางคนอาจจะดัดฟันหรือว่าจัดฟันก็ดีนะครับ เพราะว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยฟันของเราจะได้อยู่ครบเนาะถ้าเรามองย้อนกลับไปสัก ยี่สิบสามสิบ ปีย้อนหลังนะครับ คุณตาคุณยายเราเนี่ยฟันแทบจะไม่เหลือแล้ว แต่สมัยนี้มันมีการจัดฟันนะครับ อาจจะทำให้ฟันมันเข้ารูปเนาะเพราะนั้นเราก็ ลองไปปรึกษาคุณหมอดูนะครับ อ่า ต่อไปข้อสามนะครับ ล้างมือให้สะอาดก่อนที่ จะกินอาหารนะครับ หรือว่าหลังที่เราขับถ่ายหรือเข้าห้องน้ำทำภารกิจส่วนตัวนี้ครับ ก็ต้องล้างมือเจ็ดขั้นตอนที่ครูเทพแนะนำไปเนาะ ล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาดทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะก่อนหรือหลังนะครับ หรือหยิบจับสิ่งของนะครับ เครื่องใช้ที่มันมีฝุ่นมากสกปรก ไม่ว่าจะเป็นสารเคมีที่เป็นอันตรายนะครับ ต้องล้างมือให้ดี อาจจะใส่ถุงมือด้วยก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการล้างมือเจ็ดขั้นตอนที่ถูกวิธีนะครับ อันนี้เป็น เหมือนเราต้องจำหลักก็คือฝ่ามือถูกันนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สองนะครับ ฝ่ามือถูหลังมือตามซอกนิ้ว นะครับ ขั้นตอนที่สาม ฝ่ามือถูฝ่ามือแล้วก็ซอกนิ้วนะครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับ ถูหลังมือนะครับ ขั้นตอนที่ห้า ถูหัวแม่มือ ขั้นตอนที่หก ปลายนิ้วมือนะครับ ถูขวางฝ่ามือ และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ถูรอบข้อมือ ซึ่งเมื่อกี้นะครับ ก่อนที่จะเข้ามาถึงการล้างมือเจ็ดขั้นตอนนี้ครูเทพก็มีเทคนิคในการจำง่ายๆเนาะ เป็นรูปสัญลักษณ์นะครับของประเภทของสัตว์ต่างๆ มันก็จะช่วยให้เราจำได้ง่าย หรือใครจะ ตามสไลด์นี้ก็ได้นะครับ อาจจะท่องตามสไลด์นี้ก็ได้เนาะ แต่ถ้าเราทำเป็นรูปภาพสัญลักษณ์เนี่ย เราอย่างน้อยเราเห็นปุ๊บว่าปลามันว่ายน้ำยังไง เราก็สามารถที่จะแสดงออกเป็นท่าทางได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการล้างมือเจ็ดขั้นตอน เห็นไหมครับ ภาพนี้ มาถึงก็เปิดก๊อกน้ำเสร็จปุ๊บก็ใช้มือของเราครับ ล้างน้ำเปล่าก่อน เสร็จแล้วก็ปิดก๊อกน้ำนะครับ แล้วก็บีบเจลล้างมือนะครับ หรือว่าน้ำยาล้างมือก็ล้างเลยเจ็ดขั้นตอน ครบเจ็ดขั้นตอนเสร็จปุ๊บก็เปิดน้ำนะครับ แล้วก็ล้างมือให้สะอาด แล้วก็ปิดน้ำอีกทีหนึ่งเนาะ ในเรื่องของการปิดน้ำนะครับ ก็พยายาม บางคนนะครับ ไป ล้างมือเนี่ย เปิดก๊อกน้ำปุ๊บเสร็จแล้วก็ ล้างน้ำเปล่า แล้วก็กดเจลล้างมือ แล้วก็ล้างมือเจ็ดขั้นตอนโดยที่คุณไม่ได้ปิดน้ำเลย อันนี้ก็เป็นการสิ้นเปลืองน้ำนะครับเนาะ ถ้าเกิดเราแบบเปิดแล้วปิดนะครับ มันก็จะช่วยประหยัดน้ำด้วย พอล้างเสร็จแล้วค่อยเปิดใหม่นะครับ อันนี้แนะนำเนาะ เห็นหลายคนแล้วนะครับ อ่าข้อที่สี่นะครับก็คือกินอาหารสุกสะอาดนะครับ อันนี้ เราต้องรับประทานอาหารที่มันสดนะครับสะอาดปลอดสารพิษนะครับซื้อตามฤดูกาลเนาะบางคนอยากกินผลไม้บางทีอาจจะแบบมันไม่ตามฤดูกาลนะครับอาจจะใส่สารเคมีหรือว่าสารที่เร่งให้ ผลไม้ฤดูกาลนั้นให้มันสุกก่อนหรือว่าสุกหลังนะครับเพราะนั้นเราต้องเลือกดูให้ดีตามฤดูกาลนะครับ หาซื้อง่ายในท้องถิ่นเพื่อให้ได้อาหารที่สดและก็มีคุณภาพดีราคาไม่แพงนะครับอาจจะกินผักที่เราปลูกเองก็ได้นะครับอันนี้ก็จะปลอดสารพิษเนาะ ต่อไป นะครับภาพนี้อ่าอันนี้เป็นการดื่มน้ำแล้วก็รับประทานพวกผักผลไม้นะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับหมู่นี้นะครับหมู่ที่สามนะครับ รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่หลากหลายนะครับเพื่อให้ได้สารอาหารครบถ้วนดื่มน้ำนะครับอย่างน้อยวันละแปดแก้วบางคนแบบอาจจะดื่มไม่ถึงบางคนแบบโอ้ผมกินวันหนึ่งแค่แก้วเดียวอันนี้นะครับเวลาเราจะขับปัสสาวะหรือเราจะฉี่ครับฉี่ของเราจะเหลืองเนาะแต่ถ้าเราดื่มน้ำสักแปดแก้วสิบแก้วเนี่ย เราลองสังเกตนะครับฉี่เราจะเป็นสีขาวเนาะก็คือระบบ ขับถ่ายปัสสาวะจะดีเนาะถ้าเกิดเราดื่มน้ำน้อยเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของกระเพาะกระเพาะปัสสาวะได้นะครับอันนี้แนะนำให้ดื่มน้ำมากๆและก็ออกกำลังกายนะครับควบคู่ไปด้วยเพื่อให้ร่างกายมีการเจริญเติบโตที่ดี นะครับ ต่อไป อ่ารูปภาพนี้นะครับ เป็นประเภทไขมันนะครับมีนมมีเผือกนะครับมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตเกือบครบเลยนะครับ รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆใช้ช้อนกลางนะครับในการรับประทานอาหาร และที่สำคัญนะครับบางคนแบบ ไม่ชอบกินสุกไม่ชอบกินดิบเนี่ย เราต้องพยายามรักษาในเรื่องของอาหารให้มันสดและก็ปรุงสุกใหม่นะครับในการรับประทานเนาะ หรืออาหารประเภทหมักดองเนี่ยมีสีสันที่แบบมองแล้วมันอดใจไม่ไหวนะครับและก็อาหารที่ปิ้งย่างจนไหม้เกินนะครับอันนี้ก็ไม่ควรที่จะรับประทานนะบางคนชอบกินแบบไม่ไหม้นะครับอาจจะส่งผลต่อร่างกายเรานะครับต่อไปข้อที่ห้านะครับข้อนี้นะครับทุกคนคง ไม่เข้าไปยุ่งแน่นอนนะครับก็คือบุหรี่สุราสารเสพติดการพนันนะครับบางคนชอบเชียร์ในทีมฟุตบอลที่เราชอบเนาะทีมลิเวอร์พูลแมนยูอย่างเงี้ยครับบางทีมันเป็นศึกแดงเดือดเนาะบางคนแบบอินมากนะครับคนหนึ่งเป็นลิเวอร์พูลคนหนึ่งเป็นแมนยูอย่างเงี้ยครับ อ่าทีนี้ก็เกิดการพนันขึ้นนะครับอันนี้อย่าไปทำนะครับเราเชียร์เพื่อเป็นเหมือนแหละเป็นกำลังใจหรือบางคนแบบชอบนักกีฬาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ทำให้ได้เหมือนเขาเนาะ ก็คือไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับทุกประเภทเลยนะครับและก็ไม่คิดที่จะลองนะครับอย่าไปทดลองนะครับและที่สำคัญบางคนอาจจะแบบ มาชวนเราชวนดูสักครั้งนึงอ่ะไม่เป็นไรหรอกคุณพ่อคุณแม่ไม่รู้นะครับแต่ตัวเรารู้เราก็ไม่ควรที่จะทำนะครับรวมไปถึงการเล่นพนันบางทีมันอาจจะพนันทางเว็บนะครับเนาะเข้าไปในอินเทอร์เน็ตทุกวันนี้มันอาจจะเข้าไปแทงในวงในเว็บได้หมดนะครับไม่จำเป็นต้องแบบมาเจอหน้ากันแล้วค่อยค่อยพนันกันได้เนาะและก็ไม่และก็ไม่ใกล้ชิดกับผู้ที่เล่นการพนันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราแบบไม่ควรเข้าไปเลยนะครับ และก็ปฏิบัติตามหลัก วัฒนธรรมไทยนะครับผู้ชายต้องรู้จักให้เกียรติผู้หญิงนะครับและผู้หญิงต้องอะไรครับรู้จักรักนวลสงวนตัวนะครับ ไม่ชิงสุกก่อนหามนะครับและก็ที่สำคัญต้อง ดูแลตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้หญิงเนาะ สำหรับสุขบัญญัตินะครับมีอยู่ห้าข้อนะครับมีอยู่ห้าข้อเดี๋ยวข้อหกถึงข้อสิบ เดี๋ยวจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวจะมีงานให้ทำเนาะ สำหรับงานนะครับเดี๋ยวให้เราเตรียมสมุดขึ้นมานะครับ สมุดสุขศึกษานะครับ เดี๋ยวให้ขึ้นวันที่เลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นวันที่เลย เดี๋ยวเราเขียนวันที่นะครับก็คือวันอังคารนะครับ วันอังคาร ที่ ยี่สิบสามนะครับเดือนพฤศจิกา พฤศจิกายนพศนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะให้เราเขียนตัวหนังสือให้สวยงามนะครับ ให้สวยงามนะขึ้นวันที่ก่อนเลยนะครับ อ่า สำหรับงานนะครับมีอยู่ว่าให้นักเรียนนะครับ ให้นักเรียน เขียน วิธีการ ปฏิบัติตน วิธีการปฏิบัติตนนะครับ ให้นักเรียนเขียนวิธีการปฏิบัติตนที่ ช่วยให้ ร่างกาย แข็งแรงนะครับ มาห้าข้อนะครับ อ่าเมื่อกี้ได้อธิบายไปแล้วนะครับสุขบัญญัติห้าข้อเนาะเดี๋ยวคาบต่อไปจะต่อข้อหกถึงข้อสิบนะครับ เดี๋ยววันนี้ให้เรายกตัวอย่างนะครับ ให้เราเขียนนะครับ วิธีการปฏิบัติตนนะครับที่ช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงครับมาห้าข้อเนาะอันนี้น่าจะตอบได้ หรือใครจะมากกว่าห้าข้อก็ได้นะครับ เนาะแต่ไม่น้อยกว่าห้านะครับ หลายคนคงแบบโอ้โหขั้นตอนแรกผมต้องออกกำลังกายก่อนอ่ะยกตัวอย่างนะครับ ออกกำลังกาย เป็นประจำ เป็นประจำนะครับออกกำลังกายเป็นประจำ ออกกำลังกายเป็นประจำทุกวัน และ รับประทาน อาหาร ให้ครบ ห้าหมู่ อันนี้ตัวอย่างนะครับ อีกสี่ข้อเดี๋ยวหนูไปคิดเองนะครับ เนาะ อันนี้ก็คือในเรื่องของการออกกำลังกายเป็นประจำทุกวัน รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับ อันนี้งานก็มีให้เราคิดอีกต่ออีกสี่ข้อนะครับ สำหรับสุขศึกษานะครับของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ช่วงนี้สำคัญมาก ตอนนี้เพื่อนๆของเราก็เริ่มทยอยมาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียนแล้วนะครับ ถ้า นักเรียนที่อยู่บ้านนะครับ พร้อมนะครับ หรือว่าอยากมาเรียนกับเพื่อนก็สามารถติดต่อครูประจำชั้นได้นะครับ สำหรับคาบนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ